นะคะ ไปเลยค่ะ เออทีม A ก็ไม่แพ้นะฮะตอนนี้ทีม A นำอยู่ยังไงทีม A นำอยู่ยังไง นะฮะทีม B จะทำคะแนนได้ไหม เริ่มไม่ใช้นวมนะคะเริ่มไม่ใช้นวมนะคะ ยังไงดีคะ เอ้ย น้องสี่แกรมค่ะ
ยืนดีๆลูกยืนดีๆยืนดีๆยืนดี
เต้นด้วยนะคะคนดำนา
เรามาเต้นตรงนี้หน้าเวทีนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รอซาวแป๊บนึง
เอาไม่มี
เก่งไหม
ดนตรีมาแล้วค่ะเอา
มาแล้วครับ
ดูดูฝืนนะ
ดนตรีมาแล้วค่ะ
หนูสวยก็จริงแต่ว่าหนูไม่กลัวนะ
ไปนะคะช่วงนี้เป็นช่วงพักสักครู่หนึ่งเพื่อที่เราจะไปต่อเกม มวยทะเลมวยตมของเรานะคะ วันนี้น้องซีแกรมนะคะอยู่บนเวทีแล้ว จะส่งมอบความสุข เดี๋ยวค่อยลองช่วงต่อไปเลยอ่ะมามวยทะเลเลยดีกว่ามา เอาละค่ะ ฮัลโหลต่อไปนะคะเราจะเข้า ต่อไปนะคะเราจะเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะคะกับเกมมวยทะเล ตอนนี้นะคะอ่ะ แบ่งทีมเลย ทีม A ฝั่งนี้ทีม B ฝั่งนี้เลยค่ะ ทีม B ฝั่งนี้เลยนะคะ ทีม A ทีม B เลยนะฮะ เอาละค่ะตอนนี้เข้าสู่อีกหนึ่งเกมนะคะไฮไลท์ของเรานะคะสำหรับมวยทะเลนั่นเองเหมือนเดิมค่ะกติกาก็คือเราจะให้ส่งตัวแทนนะคะทีม A หนึ่งคนทีม B หนึ่งคนนะคะขึ้นชกกันบน คานทองของเรานะคะ ใครตกก่อนนะคะอีกฝ่ายหนึ่งจะได้คะแนนไปอ่า เราจะแข่งขันกันสามรอบนะคะในรอบนี้นั่นเอง โอเคพร้อมหรือยังอยู่ฝั่งไหนเอ่ยอยู่ฝั่งไหนคะ A กับ B พร้อมไหมคะ A กับ B พร้อมไหมคะ A กับ B พร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วนะคะส่งตัวแทนฝั่ง A คู่แรกค่ะส่งตัวแทนนะคะทีม A คู่แรกมาเลยนะคะทีม B คู่แรกค่ะเชิญค่ะ มาเลยขอนวมด้วยนะคะขอนวมด้วยนะคะ อ่ะละค่ะ เตรียมมวยทะเลนะฮะสำหรับขึ้นเลยทีม A ส่งใคร ได้หรือยังคะทีม A ส่งใครคะ ขึ้นเลยค่ะ standby เลยค่ะ ขึ้นเลยอ่า ทีม B ส่งใครคะอ่านั่งเลยนะฮะ ขอนวมค่ะอ่า เราจะแข่งขันมวยทะเลคู่แรกกันนะคะ ทีม A น้องลีโอค่ะอ่าและทีม B น้องสแตมค่ะมา ตอนนี้นะคะนักกีฬาของเรากำลังเตรียมตัวนะคะ ใส่นวมกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะนักกีฬาของเราเตรียมตัวนะคะ ห้ามตีดังกันนะคะ อย่าตีดังกันนะคะ มา ใช้วิทยายุทธนะคะในการเดินทางมาหากันและกันนะคะ ได้บ่นอเป็นแต่ได้แข่งบ่นอสิบ่ตกตั้งแต่แรกบ่นอ ไปค่ะมาค่ะตอนนี้นะคะทีมทีม A และทีม B นะคะใช้จะใช้เวลาเดินทางมาหากันหนึ่งชั่วโมงนะคะ <laughs> มาค่ะ
สีหอดกันว่าเหรอพี่เดียว
จากสิได้แข่งบบูเออเออ โอ้ย
<laughs> โอ้ยเป็นตาออกหอนให้
มาค่ะ ทีม B มาค่ะทีม
เออ
B ทีม
โอ้ย
B ไม่มานะคะน้ำหนักเกินนะคะ
ขาแล้วสีหมดแล้วแล้วไม่ได้ใส่ส่งยาวจะซานขาแล้วสีหมดแล้วนั่นน่ะ
ว่าเป็นอย่างใดอยู่ ถึงคะถึงกันไหมฮะ อ่า มวยทะเล มวยทะเลรอบที่หนึ่งนะคะใครจะตกก่อนใครนะคะต้องมาดูกันความแข็งแกร่งระหว่างทีม A และทีม B นะคะ ทีม A น้องลีโอพร้อมไหม เออทีม B น้องสแตมพร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะเออ เออยังไงคะยังไงคะ สู้ไม่สู้สู้ไม่สู้เอาแล้ว อ่าเออรอบแรกนะคะใครจะรอดใครจะร่วงใครจะรอดใครจะร่วงอ้ายยังไง
มันตกเจ้าของเอง
ทีม A ไปแล้วค่ะหนึ่งคะแนนนะทีม A นำไปแล้วหนึ่งแต้มอ่า อ่ะคู่ต่อไปมาเลยคู่ต่อไปมาเลยค่ะ เราไม่เสียเวลานะคะเราไม่เสียเวลานะคะ ทีมที่สองคู่ที่สองค่ะทีม A ส่ง คุณครูชินจังนะคะทีม B ส่งคุณก้องวายุค่ะอ่า มาเลยค่ะมาเลยค่ะ ทีม A ครูชินจังนะคะมาดูลีลากันเมื่อวานเมื่อวานทดสอบแล้ว วันนี้รอบจริงวันนี้รอบจริงนะคะ ใส่นวมนะคะใส่นวมแล้วเชิญได้เลยตรงกลางได้เลยนะคะ เชี่ยวชาญมากนะคะคุณก้องวายุนะคะ
เนี่ย
นี่ป๊าดกระตึบกระตึบ
เนี่ย เนี่ย
เชี่ยวชาญผู้เชี่ยวชาญในการกระตึบนะฮะคุณก้องวายุนะฮะ เออมาได้ไหม
ความใหญ่ไม่เป็นอุปสรรคครับพี่เดียว
อ่า ตอนนี้นะคะเดินทางมาถึงแล้วนะคะสำหรับ ครูชินจังพร้อมไหมคะ อ่าคุณก้องวายุพร้อมไหมคะ เออถ้าพร้อมแล้วคู่ที่สองทีม A และทีม B นะฮะถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ
ทีม B ส่งเสียงดังๆหน่อย
ขอกำลังใจด้วยกำลังใจจากทางบ้านด้วยนะคะ ไปเลยค่ะ เออทีม A ก็ไม่แพ้นะฮะตอนนี้ทีม A นำอยู่ยังไงทีม A นำอยู่ยังไง นะฮะทีม B จะทำคะแนนได้ไหม เริ่มไม่ใช้นวมนะคะเริ่มไม่ใช้นวมนะคะ ยังไงดีคะ เอ้ย ให้ผลักกันลงค่ะไม่ได้ให้จับหำกันค่ะ ยังไงคะเออตอนนี้ครูชินจังลุกหนักมากนะคะครูชินจังครูชินจังเริ่มก่อนแล้ว คุณก้องใช้ยันเอานะคะ ครูชินจังนะคะกระตื้นมาแล้วยังไงคะจะชกอะไรก่อนดี ยังไงคะ ยังไงเอาเออดูเชิงกันอยู่ค่ะดูเชิงกันยังไงอ้าวไปแล้วค่ะ พ่ายแพ้ไปนะคะสำหรับครูชินจังของเรานะคะ มวยตบมือมวยเพราะเป็นมวยทะเลเหรอเป็นมวยตบ ทีม B ได้ไปอีกหนึ่งแต้มเอ้ยทีมทีม B ได้ไปหนึ่งแต้มอ่า ต่อไปคู่ที่สามค่ะเชิญเลยค่ะคู่ที่สามนะคะ คู่ที่สามเชิญเลย คู่ที่สามเชิญเลยค่ะ เกมนี้เราขอแข่งสักห้าคู่ อ่าเกมนี้เดี๋ยวเราขอเพิ่มเป็นห้าคู่
เตรียมเตรียมผาเซต
คู่ที่สามเชิญค่ะทีม B ส่งน้องซีแกรมนะฮะ
แกมซีแกม
ทีม A ส่งใครเอ่ย ทีม A ส่งใครคะ อ่าสักคนสักคนค่ะทีม A เลือกมาทีม A ส่งมาค่ะ เชิญขึ้นแท่นเลยค่ะ มาเลยค่ะทีม A มาเลย มาเลยค่ะ
ตาปลาไหลกับว่าย่านสิย่านยังอันนี้แหม่
<laughs> มาเลยมาเลยตอนนี้ทีม B พร้อมอยู่แล้วนะคะน้องซีแกรมเอาน้องซีแกรมมา รอเลยนะฮะ มาเลยค่ะ ตอนนี้ทีม A กำลังเลือกสมาชิกอยู่นะคะสมาชิกมีทั้งหมดหนึ่งร้อยคนนะคะก็เลยเลือกกันอยู่นะคะ มาเลยนะฮะ ตอนนี้ทีม A ส่งใครคะส่งคุณโกกินะคะ ส่งคุณโกกิมาแล้วนะคะ ทีม A นะคะ มวยทะเลรอบที่สามของเรา อ่า ทีม B ส่งน้องซีแกรมนะคะเกมมวยทะเลนะคะตอนนี้นะคะได้อย่างละ A หนึ่งแต้ม B หนึ่งแต้มถึกไหมค่ะถึกไหม มาค่ะ คู่ที่สี่คู่ที่ห้าเตรียมเลยนะคะคู่สี่คู่ห้าเตรียมได้เลยนะคะ มาใส่นวมก่อนเลยค่ะ <laughs> มาเลยค่ะ ทีม B พร้อมแล้วนะคะสำหรับน้องซีแกรมและทีม A ก็พร้อมเช่นกันสำหรับน้องโกกินะคะ อ่า เอาละค่ะมาเลยค่ะ กระตึบกระตึบมาค่ะกระตึบกระตึบมาอ่า ให้มันได้ตีเด้ออย่าให้มันขวมก่อนเด้อ ได้แบบน่ารักแบบน่ารักค่ะมวยทะเลแบบน่ารักนะคะเป็นคู่น่ารักนะคะ คู่ที่สามของเรานะคะ
โอ้ยบอสเจ็บดาก
อ่ามา อีกนิดนึงอีกนิดนึงเออให้มันถึกหอดกันให้มันหอดกัน พร้อมหรือยังโกกิพร้อมไหมคะ <laughs> โกกิพร้อมไหมคะ ซีแกพร้อมไหมคะโอเคถ้าทุกคนไม่พร้อมเราก็เริ่มค่ะ ไปเลยค่ะเอาเลยค่ะ ตอนนี้นะคะทรงตัวกันอยู่นะคะดูเชิงกันอยู่เอออย่ามาอีกที่ล่ะเออยังไงแบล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 น่ารักชกน่ารักน่ารักชกชกให้ชกไอ้เจ้าบ้านี่แน่นี่แน่เอ้ยชกดีวะเฮ้ยนี่แน่นี่แน่นี่แน่แกก็แกก็นี่แน่นี่แน่ ชกดิชกชกดีวะแกว่ะนี่แน่เฮ้ยยังไงแกแกแก ทีมเอ็นนำไปอีกแล้วหนึ่งแต้มนะฮะอ่า ขอคู่ที่สี่เลยขอคู่ที่สี่เลยค่ะ ขอคู่ที่สี่ด่วนเลยนะฮะ
พี่ชอปเปอร์
ทีม B ส่งคุณชอปเปอร์ค่ะทีม A ส่งใครคะ
เอาเอาเอานี่มาเอาบันไดมา
ทีม A ค่ะ
เอาบันไดมาเอาบันไดมา
ทีม A นะคะ
จะล่วงอะดินี่นี่นี่
ทีม A ปรึกษากันอีกแล้วนะคะตอนนี้
ขยับมานิดนึงได้ไหม ระวังหลังไม่ได้เนาะเอามาข้างหน้า
ทีม A มาเลยค่ะส่งใครมาเลยค่ะ
เอออันนี้ได้อันนี้ได้
ทีม A มาเลยทีม B ตอนนี้คุณชอปเปอร์นะคะคู่ที่สี่นะคะ คู่ที่สี่นะคะ
นี่โกกิหนูไม่เปื้อน
มามาขึ้นตรงกลางเลยมา
มาเลยค่ะ
มาขึ้นตรงนี้เลย มาจะได้ไง
ทีม B คุณชอปเปอร์นะคะทีม B คุณชอปเปอร์ทีม A คุณ คุณอาร์ตนะคะ
มาเร็ว
ตอนนี้ ตอนนี้ทีม A นำอยู่นะฮะสำหรับเกมนี้ สำหรับเกมมวยทะเลทีม A นำอยู่นะฮะ มวยทะเลรอบที่สี่ มวยทะเลรอบที่สี่นะคะ ทีม A ส่งคุณอาร์ต ทีม B ส่งคุณชอปเปอร์ พร้อมหรือยังคะ
กระเทมา กระแทกไข่นิดหน่อยไม่เป็นไร
จัดระเบียบไข่นิดนึงค่ะจัดระเบียบไข่นิดนึง
ครับอันผู้ดักไงมันกันนั่งสบายอยู่อันผู้ดักแดงมันผมมันกันนั่งอยู่ก็เลย
เออได้อยู่ อ่า ส่งตัวนะคะ
ปลาดุกฟู
คุณอาร์ตพร้อมไหมคะ คุณชอปเปอร์พร้อมไหมคะ โอเคคุณอาร์ตพร้อมนะคะถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ ไปแล้วนะคะคู่ที่สี่สำหรับทีม A และทีม B นะคะยังไงนะคะ
อ่ะ ก่อน
ยังไงคะทีม เล่นเป่ายิงฉุบเหรอคะหรือยังไงคะมวยทะเลค่ะ ยังไงคะ ดูดูเชิงกันอยู่นะคะทรงตัวจัดระเบียบไข่กันอยู่นะคะตอนนี้ นะใครจะอยู่ใครจะไปใครจะร่วงนะฮะ ใครจะร่วงใครจะรอด สำหรับรอบที่สี่มวยทะเลของเราเออ แตะเบาๆพอแตะเบาๆพอ
แต่เบาๆแต่เบาๆเธอ
สุมาหยอกกันบอ เอออะแกลงอ้า ทีม A นำอยู่นะคะตอนนี้นะเออ
ทุกคนจะต้องเปื้อนโคลนนะครับ ทุกคนจะต้อง
ตอนนี้นะคะ ตอนนี้นะคะทีม ทีม A นะคะได้สามแต้มนะคะและทีม B ได้หนึ่งแต้มอ่า คู่สุดท้ายคู่สุดท้ายมีสองคะแนน อ่ะคู่สุดท้ายมีสองคะแนน คู่ที่ห้าคู่สุดท้ายมีสองคะแนนทีม A ส่งใครคะทีม B ส่งใครมาเลยสุดท้าย
ส่งมาก่อน
พี่กีตาร์มา
อ่า มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ คู่นี้สองคะแนน คู่นี้คู่สุดท้ายสองคะแนนเชิญเลยค่ะ
คู่นี้เป็นนักมวยบ้านนอกนะครับผมฝึกฝนมาตั้งแต่อายุยังเล็กนะครับ ฝ่ายแดงนี่ครับผมไม่ธรรมดา
มาเลยค่ะ
เขามีฝีในดากครับ
<laughs>
ฝ่ายแดงเขามีฝีในดากครับผมฝ่ายน้ำเงินก็ไม่ธรรมดานะครับผม
ทำไมคะ
เขาไต่เต้ามาตั้งแต่เด็กครับผมตั้งแต่อายุสามขวบนะครับผมยังไม่รู้เรื่องนะครับก็ต่อยมวยมานะครับผมเขาคือปากีนั่นเองนะครับผม
อ่า อ่า ปากีเป็นผู้เชี่ยวชาญในการต่อยมวยนะคะ
ใช่ครับผมเขาได้เรียนมาสามปีเต็มๆนะครับผม
แล้วเป็นไหมคะ
ฮะ
สามปีนี้เป็นไหม
ไม่เป็นเลย
อุ้ยกลัว
วันนี้เราจะมาดูนะครับว่าศิษย์จะล้างครูได้หรือเปล่า
เออ รอบนี้มีสองแต้มนะคะรอบนี้มีสองแต้ม
พี่กีระวังกีหูมันหูแล้วนะพี่กี
อุ้ย
ยังไงคะ ตอนนี้พี่กีตาร์กลัวความสูงขึ้นมาทันทีนะคะงงมากนะเออกลัวนะคะ กลัวกว่าปลาไหลอีกนะคะตอนนี้เอา
ไว้
<laughs> ทีมเดียวกัน พร้อมไหมคะเข้ามาอีกค่ะเข้ามาอีกหน่อยค่ะพี่กี อ่า เดี๋ยวเข้ามาหากันค่ะ
ขาคอยสั้น
เออยับเข้ามาอีก เออ โหตัวโหตัว โหตัว เออ
ฝ่ายแดง
รอบนี้จะมีด้วยกันสองคะแนนนะคะรอบนี้จะมีด้วยกันสองคะแนนถ้าทีม A ชนะอีกก็ชนะเลยสำหรับเกมนี้แต่ถ้าทีม B ชนะ ตีตื้นขึ้นมาได้นะคะถ้าพร้อมแล้ว คุณแม็กพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
คุณกีตาร์พร้อมไหมคะ
ไม่มาทุบกูก็ได้นะ
เออ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ ไปเลยนะฮะตอนนี้ ทีม A นะฮะทีม A เตรียมตีกีนะฮะ
เอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วสองคะแนนได้ไหมเออ แม็กยังไงยังไงใครก่อนใครก่อนยังไงส่งตัวส่งตัวส่งตัวไม่ต่อยแล้วไม่ตีแล้วส่งตัวอย่างเดียวส่งตัวอย่างเดียวกอดหลักอย่างเดียวนะครับตอนนี้ตอนนี้นะคะ อุ้มลุมอุ้มลุมเอา
พี่น้องเคยเห็นงูเกี่ยวเกี่ยว
งูลูกเสียเกี่ยวกันงูลูกเสียเกี่ยวงูลูกเสีย ใครจะลดก่อนเอายังไงดีคะยังไงดีคะเพื่อสองคะแนนเพื่ออย่าตุ้นนี้ค่ะอย่าตุ้นนี้อย่าตุ้นนี้ค่ะ
พี่น้องเคยเห็นงูเกี่ยวเกี่ยวกับปอมไหมครับนี่นะงูเกี่ยวเกี่ยวกับปอมของจริง
ยังไงใครใครอยู่ได้ใครรอดใครล่วงยังไงยังไงคะ เริ่มพอยขาแล้วค่ะพอยขามวยทะเลพอยขางงมากนะฮะตอนนี้นะฮะ ใช้วิธีการส่งตัวแล้วใครจะล่วง บอลล่วงกันนอนอยู่นี่แหละสูสองคนน่ะมาค่ะมาค่ะใครจะล่วงใครจะอยู่ใครจะไปใครจะล่วงใครจะรอด เลือดลงหัวแล้วเลือดลงหัวแล้วตอนนี้ ตอน ตอนนี้เหลือแค่ว่าใครอดทนได้มากกว่านะคะ
ตอนนี้ครับเขากำลังไต่เต้ามา
ได้ค่ะ เออเออ
ไม่มี
จะนอนอยู่นี่ใช่ไหมคะจะอยู่อย่างนี้กันเลยใช่ไหมคะจะไม่ทำอะไรกันเลยใช่ไหม จะไม่ทำอะไรกันเลย นะฮะใครจะอยู่ใครจะไป
นี่ไม่ใช่เป็นกีฬามวยนะครับเป็นกีฬาฝึกความอดทนของค่ายของเรานะครับเออเป็นกีฬาใหม่เพิ่ง คิดขึ้นมานะครับ
มวยทะเลเราไม่เล่นแล้วนะคะเป็นการ กอดคานนะคะตอนนี้ยังไงดีคะคุณแม็กคุณแม็ก โหนกีเหรอคะพี่กีกำลังโหนนะคะ พี่กีกำลังโหนหรือที่เรียกว่าโหนกีนะคะตายแล้วตายแล้ว
เราเอาใหม่ดีไหม
ไม่ดีค่ะเอาแบบนี้ค่ะมาเลยค่ะ มา อ่ะขึ้นมาใหม่ขึ้นมาใหม่ให้โอกาสขึ้นมาอ่ะผู้ช่วยครับผู้ช่วยได้ไหมเออฝั่งนั้นฝั่งนั้นเออ
โอ้ยมันงูเงียบเจ้าความนี่เนี่ย